ทำไมมันคุ้นๆท่าเนี่ย
ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ย ใช่ไอในตำนานเหรอ
โอ้ยตัวร้อนมากค่ะ ประมาณ สามสิบเก้า องศา
นี่
โอ้โห
เป็นไง
ไม่ต้องใช้ประหลอดนะใช้มือวัด
เป็นประหลอดแต่ใช้มือวัดเอานะคะ มีไข้แต่ยังไม่มีใครนะคะนี่
อืม ยังแสดงว่ายังไม่เป็นละให้ดีเจปิ๊ง อ่านให้ท่านผู้ชมฟังพร้อมกัน
ตัวเล็กมาก
เออ
ผลการตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ในสิ่งส่งตรวจ
ดีเจปิ๊งปิ๊งฮัชชูชูชู
นี่ฮาวหัวเจ้าปิ๊งปิ๊ง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปิ๊งก็กำลังจะเดินทางไปตรวจโควิดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ เพื่อนมาเจอมาเจอที่ห้องบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยแบบว่าเออกลัวว่าเราจะเป็นโควิดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านด้วยอะไรด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาแบบจะให้ถ่ายหรือเปล่า หรือว่าปิ๊งๆเนี่ยจะสามารถถ่ายได้ไหม เพราะว่า โอ้ย อาการเริ่มออก พอจะเดินทางไปนี่อาการเริ่มออกทันที แต่ที่แน่ๆ รอลุ้นผลตรวจไปด้วยกันนะ น่ากลัว ไปค่ะ ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา ทุกคนคะ คือตอนนี้เนี่ยปิ๊งๆกำลังแบบ เครียดมากเลยค่ะว่าแบบ ถ้าสมมติว่ามันเป็นขึ้นมาเนี่ยมิ้งจะต้องรับมือแก้ไข ปัญหายังไง แล้วแบบ จะมีใครมาดูแลเราไหม แล้วก็เฮ้ยเราจะเป็นแบบ ในข่าวที่มันออกกันแบบไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเนี่ยเห็นแต่มีคนแบบว่า ไปกันหมดแล้วอะ <laughs> ปกติไม่เคยเป็นแบบเนี้ยมานานตั้งแต่สมัยแบบเด็กๆเลยอะแบบ ปวดกระดูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะ วัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดนะคะ จองในความจองไม่ได้ จองมาแล้วจองอีกจอง เตียงก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ คือมันมันแบบมันมันคิดเยอะแพนิคไปหมดอะ จากที่แบบปกติแล้วเนี่ยมิ้งเป็นคนที่แบบว่า ไม่คิดอะไรอยู่ในสมองเลย ตอนนี้ก็เลยต้องคิดบ้างแล้วอะ เออ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะเครียดนิดนึง
อ่ะลองถามเพื่อนดิว่าเครียดป่ะ
อ่ะ เพื่อนไหน
นี่ไงเพื่อนตรงขวดน้ำหันไปดิหันไปก่อน
ไม่เอา ไม่เอา
บวนไม่เป็นไรรู้ดิ
เฮ้ยมันแอบน่ะ มันแอบ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ทำไมเจอจะออกมาอย่างนั้นน่ะ หนูหนูตัวร้อนเลย
เอา
ใจรอผลออกนะคะ แล้วเดี๋ยวรู้เลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะ
อ้าว แล้วไหนบอกรอผลตรวจโควิด
เออ ก่อนที่เราจะรอผลตรวจโควิดนะคะ เราก็จะ
ที่จะขำ
ทำอันนี้ด้วย
นี่คุณมาอยู่ห้องใครเนี่ย
ห้องเรา
ห้องรูเมทเหรอ
เรามีห้องทุกที่
ไปไหนจะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันคลิปอะไรกันแน่เนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย
คิโมโซเหลงนะ คือเขามีปัญหานะคะ ในเรื่องของแสงเข้าค่ะ
เป็นแวมไพร์เหรอ
อันนี้ต้องทำใช่ คือพวกเราจะโดนแสงกันไม่ได้ เพราะโดนแสงเราก็จะแบบ โอ๊ยเยอะ
เป็นไรเนี่ยโดนแสง
แสงโดนแสงโดนแสง
โดนแสง
แพ้แสงค่ะ
ก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไร
ด้วยวิธีการติดฟอยล์ เราต้องชโลมน้ำก่อนนะคะอันดับแรก โอ้ยกลัว นี่
นี่ครับห้องแวมไพร์
มันจะอยู่ยังไงอ่ะ
อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มีอันเก่าอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
อะแดปอะแดปได้
อืม
เฮ้ยนะ ไปก่อน ฝีมือเนี่ยช่าง
จ้างได้
ใช่
นี่ครับ หลายหลายคนคิดว่าฟอยเอาไปทำอาหารอย่างเดียวหรือไปดูดม้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ นี่ครับผ้าม่าน ชิบหาย
นี่แหละ
นี่ครับมาทำแมงมากครับ เป็นอาชีพเสริมเขาอะดูทรงเขาอะนี่การปัก
ใช่
เทปปั๊บ ทำยังกับสั่งลาจะไปกักตัวอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเตรียมกักตัว
มาทำให้เขาเลยเลย
ทำไมเขาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่แล้วนะ
นี่งานละเอียดครับร้านบันนี่จ้างได้นะครับ
เนี่ยส่วนสกอตเทปเนี่ยมันอยู่นี่มาสองปีแล้ว
นี่ครับ
เราก็เอามานี้
ก็เทปเก่าครับนี่ไงเขาแอบไว้
มาเทปเก่า ไอ้
มันเขารู้ว่าจะได้ใช้
เฮ้ย
นี่ครับผลงานนะใครจ้างก็จ้างนะครับ ดูดิเรียบแป้เลย อันนี้ตั้งใจทำยับเป็นลายหรือว่าอะไรไง
มันก็มีลวดลายบ้าง
อ๋อเออบอก
ถ้ามันเรียบไปมันจะดูแบบว่าไม่มีมิติ
อ๋อเอออันนี้อันนี้งานออกแบบ
เหมือน เหมือนงานศิลป์อะงานศิลป์นิดนึง
อันนี้สกอตเทปพันปีนะครับ
ใช่ มีมิตินิดนึงไม่มีใครมานั่งดูอยู่แล้วตรงนี้ งานตรงนี้ อันเดียวนี้เขาจะเรียกว่า
อันนี้เป็น signature ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแอปแตก
อันนั้นแอปแตกอันนี้แอปอะไร
แอปเบล
มีมุกด้วยครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นคลิปติดกระจกเดียวมีมุกด้วยนะครับ ทำไมมันคุ้นๆท่าเนี่ย
ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ย ช่างแอนในตำนานเหรอ เป็นไงบ้างครับ
คือเครียดไปหมดแล้วค่ะก็กลัวเป็นโควิดใช่ไหม ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำเนี่ยจนเสร็จแล้วค่ะ
ผลงาน
ผลงานชิ้นบัวแดง
นี่ครับโอ้ย
ไฮโซบัวใหญ่นะจ๊ะ นี่
นี่โอ้ผลงานของเขานะครับภูมิใจครับ
นี่ อยู่เองเอ้า
เอา
ไม่เคยทำ
เดี๋ยวมาเฮ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เคยอันนี้ไม่ได้ทำจ้าเป็นเป็นเองเดี๋ยว
เป็นลายเป็นลายมันเป็นลาย
ซ่อมก่อน
เฮ้ยช่างอย่างเงี้ย
อ่า
ผลงานกิติมศักดิ์ไหนลองปิดไฟได้จะเห็นแล้วปะ แสงเข้าไหมเล็ดเล็ดลอดไหม ดูนะครับ ปึ๊บโอ้โห
อุ้ย
นี่คือนี่ในแสงกลางวันข้างนอกนี่นะตอนนี้ไม่เห็นเลยเลยอะ
แค่ปกติมันก็นอนทั้งวันทั้งคืนแล้วนะไอ้สมัย
อันนี้คือสำหรับใครอาการยังไงนะ
สมัยผู้ซึ่งหลับตาไม่สนิท
เหมาะสำหรับคนแบบว่าไม่อยากให้แสงเข้าห้อง
เอาไม่ใช่เหรอ
ดีเจ วันนี้เป็นเช้าสดใส ผลออกแล้ว เรามาเปิดดูกัน เปิดดิโทรศัพท์ยังอ่ะ
แม่
เอาต่อมาให้ดีเจปิ๊งๆอ่านให้ท่านผู้ชมฟังพร้อมกัน
ตัวเล็กมาก
เออ
ผลการตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ในสิ่งส่งตรวจ อ๋อ ก็คือหนูเป็นไวรัสเหรอ
ใช่
หนูเป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เหรอ สองพันสิบเก้าเหรอ
อืมอันใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย
อันใหม่ใหม่แบบที่ยังไม่มีใครเป็นเหรอ
อืม เก่งสุดอะ
อันตัวตัวดีสุดเลยเหรอ
ตัวดีเลยอะยังไงต่อเนี่ยเฮ้ยต้องสองเมตรป่ะ
สองเมตรถอยอีกถอยอีก
อ่ะ
เราต้องสั่งซุปเห็ดทัฟเฟิล
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้โห อัปเดตอะตอนนี้มันยังไงอะ
อัปเดตอาการ
ตอนเนี้ยก็คือเป็นติดเชื้อโควิด
เทน
สิบเก้า โควิด สิบเก้า ใช่ไหม
ในทีนด้วยโอ้โหชื่อฝรั่ง
เออ
โควิด สิบเก้า
ลองปรึกษาดิว่าตอนนั้น
อันก็เลยอันนี้มีคุณหมอประจำตัวนะคะ
ที่รู้ตอนแรกเป็นไง
เพราะว่าเคยเป็นมาแล้ว
อืม คุณ
อืม
คุณหมอก็คาดว่าจะติดรอบสองด้วยนะคะเพราะอยู่ด้วยกันตลอด
เออ
ยังไงตอนแรกที่ถามหาสมัยอะตอนแรกที่เป็นตอนแรก
ก็อาการแบบนี้เลยค่ะเหมือนคนเป็นไข้แต่เป็นไม่นานนะเป็นแค่สองสามวันเรา
เออ
อืม
อาการก็แบบว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นแต่จมูกไม่ได้กลิ่นตอนนี้ยังได้กลิ่นอยู่ปะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าตัวเองได้กลิ่นหรือไม่ได้กลิ่นก็ ก็มันเหมือนแบบใช้ชีวิตปกติอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเอายาหม่องอะมาทา
อ่าอ่า
มันก็ไม่ได้กลิ่น
นั่น
แล้ว
ใช่เลยเหมือนหนูเลย
ก็เลยยัง
แล้วเอาเข้าไปในในจมูกเลย ก็ไม่ได้กลิ่นแต่ว่ามันแสบ
เออเออ
แต่แสบแสบร้อนแสบแสบแสบเยอะเลย
เออ
เออ
อ่ะ เออ แล้วเขาก็เลยแล้วคนดูแบบไลฟ์สดอยู่ไงเขาก็เลยว่า
โอ้
น่าน่าจะชัดเจนแล้วแหละ ไม่ใช่กลิ่นชัดเจนนะ ชัดเจนว่าเป็นแน่นอนก่อนผลตรวจจะออกอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ยังเข้าข้างตัวเองอยู่ว่าแบบสงสัยเป็นหวัดหรือเปล่า
ว่าไม่เป็น
เพราะว่าถ้าไม่เป็นโควิดมันเป็นอะไรได้บ้างที่ไม่ได้กลิ่น
อืม ใช่
ก็เป็นหวัดอะไรเงี้ย เอ้ยแต่อาการอย่างหนึ่งคือหนูอยากกินอยากกินนี่ตลอดเวลา แล้วก็อยากกินแต่ของแพง
โอ้ยมันมันมีอาการไหมตอนนั้นที่แบบ
หนูไม่เป็นนะหนูไม่เป็น
อันนี้สายพันธุ์เลยนะ
ๆจริงมันอยาก
สงสัย
สายพันธุ์
กินแบบ
คนละสายพันธุ์
ไฮโซป่ะเนี่ย คุณเป็นโควิดไฮโซ
เออสายพันธุ์ไฮโซ
คุณไฮโซไง
เออโควิดไฮโซ
อยากกินแบบว่าผัดไทยกุ้ง lobster แล้วก็
ซุปอะไร
แล้วก็ซุปซุปเห็ดทัฟเฟิลร้านคอปเปอร์เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซัฟเฟอร์ เท่านั้น
เท่านั้นร้าน
นี่คือคนติดโควิดนะจริงๆนะครับ
ใช่อยากกินนะ
คือ จะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดปิ๊งคือหาเตียงแล้ว
หาเตียง
แต่ก็อย่างที่ว่ามันมันไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ก็เลยรอไม่รู้ทำไงก็คือกักตัวอยู่กับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ไหนจับหัวดิมีไข้ปะ กี่องศา
โอ้ยตัวร้อนมากค่ะ ประมาณ สามสิบเก้า องศา
นี่ไง
โห
เป็นไง
ไม่ต้องใช้ประหลอดนะใช้มือวัด
เป็นประหลอดแต่ใช้มือวัดเอานะคะ มีไข้แต่ยังไม่มีใครนะคะนี่
อืม ยังแสดงว่ายังไม่เป็นละว่าผลตรวจผิดชัวร์
เออ
เนี่ยถ้าหนูไปโรงพยาบาลหนูต้องเอาชุดอะไรไปบ้างอะ
ชุดราตรีชุดเดรสเสื้อเบาๆก็ได้
หนูแบบต้อง
อืม
แล้วก็หมวกหมวก
เปลี่ยนห้ามซ้ำนะ เขาให้เขาจะให้หนูใส่ชุดแบบนั้นไม่ได้นะ
ที่สำคัญอย่าลืมขาตั้งกล้องนะ กับไฟไลฟ์สดนะคะ ไปเต้น TikTok
เต้นได้ปะเขาให้เต้นปะ
เต้นได้
ออกกำลังกาย
เออออกกำลังกายไงเพื่อให้ปอดแข็งแรง
อ๋อ
เราต้องขยับตัวถ้า
เฮ้ยแต่หนูอะเอาไมค์ไว้ด้วยเพราะหนูซื้อมาแล้วล็อกคาราโอเกะ
แล้วคาราโอเกะ ตู้คาราโอเกะเขา
ทุกวันนี้อยู่บนเตียงต้องมีต้องมีไมค์
นี่บนเตียงเขามีหมอนมีอะไรนี่บนเตียงมีไม้
มีไมค์กับยาแก้ไอ
แต่ด้ามไม้เปียกๆนะไม่รู้เป็นอะไร
เอา
เฮ้ย
ใช้ผิดวิธีป้าทำไมเปียกๆอ่ะ
เออ
ไม่ใช้ด้านนั้นเข้าไป
อ๋อใช้ใช้ด้านนี้ กักตัววันที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหกักตัวเหรอเนี่ย นี่ค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ไม่เช้าแล้วสิเย็นแล้วนะคะ สั่งอูนิคิงมากินนะคะ เป็นอาหารของผู้ป่วย นี่ ก็ทุกคนคะถ้าวิงวิงหายไปเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ หรือว่าช่วงนี้ลงคลิปน้อยเนี่ยอาจจะไปรักษาตัวนะคะ ตอนนี้ก็รอเตียงอยู่นะคะ โทรไปแบบเป็นสิบกว่าโรงพยาบาลยี่สิบกว่าโรงพยาบาลก็แบบยังไม่ได้นะ อันนี้นะคะก็ นี่เลยอูนิคิงสั่งมาปลอบใจให้กับตัวเองนะคะ ข้างในเป็นแบบเนี้ยทุกคน อย่างเงี้ย อันนี้ปิ๊งปิ๊งสั่งเป็นแบบเซตนะคะ ให้เขาจัดมาให้เลย ถ้าไม่เป็นเซตมันก็มีหลายราคา เซตนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันกว่าบาท แต่ลดแล้วเหลือหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หน่อยๆ แมว <laughs> เล่นมุกหรือเปล่าเนี่ย นี่จ้า มาแล้ว อ่ะ แล้วก็ใส่ นี่เป็นช้อนกลาง ใส่ได้ทุกอย่างอ่ะ นี่ แล้วก็ใส่นี่ไข่ปลาคาเวียร์ที่หนูชอบกิน นี่ค่ะ
โหใส่เยอะอ่ะนั้นสองพันเลยน่ะ
จริง <laughs> เออจริงนะ อันนึงเป็นพันเหมือนกัน
ในคำละประมาณพันหนึ่ง
อันนี้เป็นอูนิราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาท โดยปิ๊งๆค่ะ คำนี้ไม่สวยเลย อ๋อ อืม อืม อืม
หายากไหม
อืม รสชาติมันเป็นแบบนี้เหรอ
ลองกินเพียวๆดิ
อืม ลองเพียวๆนะ
คำนี้น่าจะประมาณสัก ห้าร้อย
เฮ้ย
อุ้ย
หนึ่ง สอง สาม อืม
เป็นไงอธิบายด้วย
มันมัน จืดจืด ไม่มีรสชาติ ต่อไปนี้เป็นกุ้งดอง พูดหนูไม่เคยกินอะไรแบบนี้ งงมาก งงตะเกียบ เดี๋ยวลองคำเนี้ยรู้เลย อืม ชัดมาก
ไป
ไม่รู้รสอะไรเลย นี่คือข้อเสียของการเป็นโควิด ก็คือ
ต่อให้กินแพงกินหรูแค่
กินแพงขนาดไหน กินหรูขนาดไหนก็ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ ไม่อร่อยอ่ะ รู้สึกแบบเนี้ย <laughs> แต่จริงๆของเขาอร่อยนะสดอะไรเงี้ย เห็นไหม นี่เหลืองน่ากินเหมือนหนูเลย เดฟอยากเป็นหมาตัวแรกที่เป็นโควิดไหม ทุกคนคะ คือเอาจริงๆแล้วคือแบบว่ามินก็เครียดเหมือนกันนะที่แบบตัวเองเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือไม่อยากให้แบบ คลิปมันดูแบบโศกเศร้าหรือว่าแบบ ให้มันดูห่อเหี่ยวใจเงี้ย เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือแบบว่า อืม มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มันดูเศร้าๆอยู่นะโลกของเรา <laughs> ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบสนุกสนานอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามแบบเดี๋ยวหาคลิป เออ ทำคลิปให้มันแบบบันเทิง บันเทิงใจหน่อย ตอนนี้นะคะ มินก็รอเตียงอยู่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีวิธีการแบบว่ารักษาตัวตัวเองอยู่บ้านยังไงนะคะ ก็บอกมาได้นะคะ คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เพราะตอนนี้ก็รักษาไปตามอาการนะคะ ยังไม่ได้มีอาการที่มัน ร้ายแรงอะไรค่ะ หรือว่าร้ายแรงไปแล้วก็หายแล้ว โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย